กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง The Yoy Official อยู่นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า NARAKA Bladepoint นะครับก็นะเกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเป็นการเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบนะซึ่งเราจะต้องเสียเงินซื้อเกมเพื่อเข้าเล่นนะใครที่อยากรู้ว่า เกมนี้คุ้มไหมที่จะซื้อนะครับในราคา 499 บาท ซึ่งเป็นราคาต่ำสุดที่เกมนี้ขายนะครับก็สามารถย้อนไปดูวิดีโอรีวิวที่ผมทำไว้ในตัวที่แล้วได้นะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายระบบที่หลายคนน่าจะคาใจข้องใจกันอยู่ว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงมัน จะจัดรูนนี้ความสามารถอะไรนะครับกับระบบรูนนะครับหรือว่า glyph board นะครับของเกมนี้นะฮะก็เกมนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่เท่าไหร่เรื่องระบบรูนนะคือมาถึงปุ๊บเป็นหน้านี้เลยนะครับไม่มีการอธิบายใดๆทั้งสิ้นจะมีก็นี่ครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้แต่ละคน เข้าใจกันว่ามันทำงานยังไงนะครับผมอธิบายก่อนครับคือหน้ารูนของแต่ละตัวละครจะมีทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันมันต่างกันยังไงหน้าแรกนะครับหน้าแรกจะเป็นหน้านี้เลยหน้า default ที่ระบบมันจัดมาให้ คุณสมบัติของหน้าแรกคือมันจะใช้งานเชื่อมกันกับทุกตัวละครที่เรามีอยู่เลยนะครับสมมุติว่าคุณจัดคุณเล่นไวเปอร์หนิงนะครับแล้วคุณจัดรูนแบบนี้มานะครับเวลาที่คุณไปเล่นตัวอื่นมันก็จะ default รูนหน้านี้มาให้คุณถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจัดรูนเฉพาะของตัวละครนั้นๆคุณต้องปลดล็อกหน้ารูนนะครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำระบบนี้มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบแค่หน้ารูนอะให้แกไม่ได้เหรอวะทำไมต้องไปเก็บเงินเล่นนะครับ ก็โอเคครับแบบนี้นะฮะก็คือหน้ารูนหน้า1เชื่อมกันหมดทุกตัวละครนะครับอยากปลดล็อกแต่ละตัวใช้เงินปลดนะครับหน้า1หน้า2ซึ่งไอ้หน้า2แม่งราคาแพงขึ้นด้วยนะ โอเคเรื่องหน้ารูนเข้าใจกันแล้วทีนี้มาอธิบายสิ่งที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดกับรูนแต่ละอันมันมีความสามารถอะไรบ้างแปลไทยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปลแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับมา สำหรับรูนในเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 แบบคือ Origin นะครับผม Luna นะครับ Solar นะครับ Omni 4 แบบนะครับแต่ละหน้าเนี่ยแต่ละสายก็จะมีความสามารถสนับสนุนโจมตีป้องกันที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างเริ่มกันที่ Origin Spirit ครับ Energy per second นะครับอันนี้เนี่ย มันจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูค่า Energy ให้คุณนะครับผม Energy ก็คือมันเหมือนกับค่า Stamina นะครับเวลาที่คุณวิ่ง กด Shift เพื่อหลบหลีกอะไรพวกนี้มันจะกินค่า Energy ของคุณนะครับการใส่รูนี้จะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูให้นะครับผม Origin Wealth นะครับผม Dark Tide Coin per 10 second อันนี้ Dark Tide Coins ก็คือหน่วยเงินที่คุณ เวลาที่คุณไปฟาร์มในเกมนะครับคุณจะมีโอกาสที่จะได้ Dark Tide Coin ซึ่งมันเป็นเงินที่เอาไว้ซื้อของที่ร้านค้า Rift Dealer นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใส่รูนี้นะครับคุณจะได้เงินเด้งเข้าตัวโดยอัตโนมัตินะครับทุกๆ10วินาทีนะครับอย่างอันนี้ก็10วินาทีได้2หน่วยนะครับ4หน่วยอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ว่าเราจะอัพรูนไปถึงระดับไหนนะครับผม Origin Tenacity ครับ อันนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่ตายบ่อย <laughs> นะครับ Origin Tenacity มันจะมีความสามารถคือเวลาที่คุณตายเนี่ย คุณจะกลายเป็นซากเกราะใช่ป่ะ ซึ่งมันจะมีโอกาสที่เพื่อนจะมากดชุบคุณได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณใส่รูนนี้เนี่ย คุณจะอยู่ในร่างเกราะเนี่ยนานขึ้นนะครับ คือบางทีเวลาเรา fight อยู่แล้วเราพลาดท่าตายเนี่ย เพื่อนจะเริ่มพะวงแล้ว เฮ้ย ศัตรูก็ยังไม่ตายว่ะ แล้วเพื่อนก็จะหมดเวลาชุบแล้วนะครับ เขาจะเริ่มลังเล เริ่มแบบสมาธิเริ่มหลุดละ ถ้าเกิดคุณใส่รูนนี้เนี่ย มันจะเป็นการยืดเวลานะครับ ให้คุณอยู่ในร่างเกราะนานขึ้น ให้เพื่อนสู้ให้สบายใจก่อน แล้วค่อยมา ชุบเรานะครับ หรือบางทีเพื่อนอาจจะแบบ อ๋อ มึงอยู่หน้านี่ กูไป loot แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูมา <laughs> อะไรแบบนี้ก็ว่าไป โอเคนะครับ Origin Energetic ครับ อันนี้เพิ่มค่า luck นะครับ เพิ่มค่า luck หรือค่าโชคนั่นเอง แล้วก็เพิ่ม Dark Type Coins ด้วยนะครับผม หลายคนงงว่า เอ๊ะ เกม Battle Royale มีค่าโชคด้วย ค่าโชคดวงมันคืออะไรนะครับ ก็เวลาที่คุณเล่นไปฟาร์ม เจอกล่องสมบัตินู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเกิดค่า luck คุณสูงเนี่ยนะครับ เวลาที่คุณเปิดกล่องมา คุณมีโอกาสที่จะเจอไอเทมระดับสูงนะครับ เช่นเกรดสีฟ้า สีม่วง อาจจะ drop บ่อยกว่าสำหรับคนที่ใส่ rune นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Dark Type Coins ก็จะเป็นการได้เงินเหมือนกันนะครับ Rage นะครับ Savagery Origin Savagery Rage ก็คือน่าจะเป็นการเพิ่มเกจไม้ตายต่อวินาทีนะครับ อาจจะได้เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป แต่เป็นการเพิ่มเกจไม้ตายนะครับ ตัวละครทุกตัวจะมีไม้ตายนะครับ ทุกคนที่เล่นก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เวลาที่เกจไม้ตายเต็มกดตัว V นะครับ จะเป็นการปล่อยท่าไม้ตายของตัวละครนั้นๆนั่นเอง อ่ะ หน้า Origin จบลงเพียงเท่านี้ ต่อกันที่หน้า Luna นะครับผม Luna Agility ครับ Dodge Energy Cost นะครับ ก็คือเวลาที่คุณหลบหลีกนะครับ ด้วยการกด Shift นะหรืออะไรก็ตามนะครับหลบหลีกการโจมตีจะใช้ค่า Energy น้อยลงนะครับ นี่เขาบอกเลย Dodge Energy Cost ลดลง Dodge Dagger Dash Energy อันนี้เหมือนกับการหลบอะไรไอหลบไอพวกไอเทมปลามีดบินทั้งหลายอะไรพวกนี้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับคนที่หลบพลิ้วๆนะครับ แล้วอยากได้ stamina หลบหลีกเยอะขึ้น สมมุติว่าถ้าเกิดคุณใส่ rune คุณอาจจะกดหลบได้ 3 ครั้งนะครับ คนไม่ใส่อาจจะกดได้แค่ 2 ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม Luna Enrage ครับผม อันนี้Enrage จะเพิ่มค่า Rage ต่อ damage อ่ะผมอธิบายก่อนนะครับ คือ Rage หรือเกจไม้ตายของตัวละครเราเนี่ยนะ เวลาที่ เราโจมตีโดนศัตรูเกจนี้ก็จะเพิ่มขึ้น และถ้าเกิดเราโดนศัตรูโจมตีไอ้เกจนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน Enrage คือการที่เวลาที่คุณโจมตีโดนศัตรูปุ๊บเนี่ยเกจไม้ตายคุณจะเพิ่มขึ้นสูงกว่าปกติ ถ้าเกิดคุณใส่ rune นะครับผมอ่ะถ้าคุณโจมตีโดนศัตรูนะเกจที่จะเพิ่มขึ้นนะถ้าใส่ rune นี้นะครับผม Tether ครับ อันนี้ grappling speed ตรงตัวครับ เวลาที่คุณใช้ grappling hook เนี่ย คุณจะพุ่งไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เพิ่มโอกาสที่คุณจะรอดชีวิตหรือหลบหนีได้ไวขึ้นนั่นเอง Intuition ครับ enemy HP bar time เวลาที่คุณโจมตีศัตรูนะครับ หรือว่าเจอศัตรูปุ๊บเนี่ย คุณจะเจอ เกจพลังชีวิตกับเกจเกราะของศัตรูนะครับ ซึ่งไอการมองเห็นเนี่ยจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่า เราจะไปโจมตีตัวไหนก่อน เราจะหนีไหม เราจะถอยหรือว่าเราจะสู้นะครับ การใส่ rune นี้ทำให้เห็นหลอดพลังชีวิตของศัตรูได้นานขึ้นนั่นเองทำให้เรา สามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นว่าจะเอายังไงกับไอ้ปาร์ตี้นี้ดีจะหนีหรือจะถอยนะครับ ก็เหมาะสำหรับสาย support นะหน้าไอ Intuition นี้นะครับผม Lunar Resolve ครับมันจะตรงข้ามกับ Enrage ที่ผมอธิบายไปนะ ค่า Rage per damage taken นะครับ ถ้าหน้าที่แล้วเนี่ยไอ Enrage เนี่ยหมายว่าถ้าเกิดคุณไปตีโดนศัตรูใช่ป่ะ แล้วเกจ Rage คุณจะเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณใส่ rune Resolve นะครับ เวลาที่คุณโดนศัตรูโจมตีเนี่ย คุณจะได้เกจ Rage เร็วขึ้นแทน มันจะตรงข้ามกันนะครับ ก็ใครที่พลาดท่าโดนโจมตีบ่อยๆอ่ะแล้วแบบชอบไปลุยในดงตีแล้วก็พลาดอ่ะ combo ไม่โดนก็ใส่ rune นี้นะครับ คุณจะได้กดไม้ตายได้ไวขึ้น อย่างน้อยก็ช่วยเพื่อนได้นั่นเองนะ อ่ะหน้าดูหน้าก็จบลงแล้วนะครับ ต่อมาที่ Solar ครับ Solar Flight นะครับ Grappling Distance อันนี้ก็ตรงตัวครับผม เวลาที่คุณระยะในการ grappling hook ของคุณจะไกลขึ้นเมื่อคุณใส่ rune นี้ อย่างสมมุติว่าตอนแรกคุณยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณ grappling hook ตรงนั้นไม่ได้นะครับ มันไม่ถึงระยะไม่ถึง แต่ถ้าเกิดคุณใส่ rune นี้แล้วอัพเต็มอาจจะ grappling hook ถึงนะครับ ระยะไกลขึ้นโอกาสรอดก็มากขึ้นนั่นเอง Solar Miracle ครับ ตรงตัวครับ เพิ่มค่า luck ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ค่า luck ยิ่งสูง โอกาสเจอไอเทมระดับสูงก็ยิ่งมีมากขึ้นนั่นเอง Solar Merchant ครับ เพิ่มค่า luck อีกแล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่ม Rift Dealer Discount มานะครับ คนที่เล่นเกมนี้เวลาเก็บเงินมาแล้วไปซื้อของที่ร้านค้าที่มันขายพวกกระเป๋านะครับ ขายพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณใส่ rune นี้คุณจะซื้อของได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเอง Solar Light ครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟาร์มแล้วลืมดูวงบีบนะครับแหมเจอประจำครับไอ้พวกแบบวิ่ง loot ไม่ดูวงเลยนะฮะ กว่าจะรู้ตัววงแดกไปแล้วนะฮะ การใส่ rune นี้จะทำให้คุณได้รับ damage จากวงเบาลงนะครับ ก็คือคุณจะอยู่ในวงแล้วได้ damage น้อยลงนั่นเองนะครับ damage จากวงนะไม่ใช่ damage จากคนนะ ถ้าจากคนก็เท่าเดิมนะครับผม อ่ะใส่ rune นี้ก็เพิ่มโอกาสรอดในการหนีตายเข้าวงได้นั่นเอง อันสุดท้าย Solar Genius ครับ skill cooldown ตรงตัวครับ ก็เหมาะสำหรับตัวละครสายที่แบบ skill ยิ่งกดใช้แล้วยิ่งมีประโยชน์อะใส่ rune ลด cooldown นะครับ มันจะทำให้เรากดใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะ หน้าสุดท้ายกันแล้วครับกับ Omni ครับ เริ่มแรกกับ Mind นะครับ Energy Cap นะครับ ก็คือเพิ่ม Max Energy ให้เรานั่นเอง เราจะสามารถหลบหลีก สามารถกระโดดนู่นนี่นั่นได้เยอะขึ้น เพราะว่าค่า Energy เราสูงขึ้นนะครับ ถ้าใส่ rune นี้ Rampage ครับ Initial Rate นะครับ ก็คือเวลาที่คุณเริ่มเกมมานะครับ เกจไม้ตายของคุณจะถูก มีปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเริ่มเกมใช่ป่ะ เกจไม้ตายเราจะเริ่มกันที่ 0%แล้วจะไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการต่อสู้หรือเมื่อเวลาผ่านไป แต่ถ้าเกิดคุณใส่ Rampage เนี่ย เวลาที่คุณเริ่มเกมมาเกจไม้ตายคุณจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ลองไปใส่กันเอาดูนะครับผม Persuasion ครับ อันนี้ Rift Dealer Discount ก็ความสามารถเดียวกันกับหน้าที่แล้ว ก็คือซื้อของจากพ่อค้าได้ในราคาที่ถูกลงนะครับ Peddler ครับ ได้เงินต่อ 10 วิมากขึ้น แล้วก็ซื้อของจากพ่อค้าได้ถูกลงนะครับผม อันนี้ไม่อธิบายซ้ำนะ แล้วก็อันสุดท้าย Rescue Speed นะครับ War Omni Warm นะครับ ก็คือเราจะสามารถชุบเพื่อนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่ะจบแล้วนะครับ สังเกตได้ว่า rune แต่ละเม็ดแต่ละหน้าเนี่ย บางอันมันมีความสามารถที่ทับซ้อนกันนะครับ ผู้เล่นลองไปจัดบิวกันดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราใส่ rune นี้ผสมกับ rune นี้นะครับ มันจะได้ความสามารถแบบไหน เหมาะกับตัวละครแบบไหนนะครับ ก็ลองไปนั่งบิวกันดูนะครับ ใช้เงินปลดให้ถูก เพราะว่าเงินก็ต้องใช้เวลาเล่นเนาะ หายากพอสมควรเลยนะฮะ ละครับก็หวังว่าข้อมูลรูนแปลไทยทั้งหมดของผมนะครับจะมีประโยชน์กับผู้เล่นที่กำลังหาบิวรูนให้ตัวละครตัวเองอยู่ว่าเอ้ยกูจะจัดรูนยังไงดีนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับผมก็สำหรับคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากผม The Yoice Official นะครับผมวิดีโอนี้ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าฟังไม่รู้เรื่องบางส่วนต้องกราบขออภัยมาณที่ด้วยแล้วก็จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นทุกครั้งนะทางที่ดีคอมเมนต์มาเลยก็ได้ครับว่าดูแล้วยังไงเอ๊ะพี่พูดเร็วไปว่ะพี่แบบช้าลงหน่อยได้ไหมผมฟังไม่ทันอะไรแบบนี้นะครับก็ ติชมกันเข้ามาได้นะครับจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในทุกๆครั้งที่ทำวิดีโอออกมาโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อก่อนมันมากเกมนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม